จะให้อีกอย่างนี้นะ
ห้า
อืมแล้วนี่นะ
ห้างวด
หนึ่ง
ห้าหนึ่ง
เออ
หนึ่ง
เนี่ยเนี่ย
หนึ่งครับ
อย่าเป็นหนึ่งนะนี่มันเป็นสี่ได้นะนิ้วชี้นะ
หนึ่ง
วงกลมตัวไหนเนาะ
พุทธังปฏิทิเบธัมมังปฏิทิมีสังฆังปฏิทิมีที่มีไหนคนไหนที่ว่าเอายกพันหน้าพันแปดมาเอาเป็นคนจุดธูปคนแรกเลยนอกนั้นก็แจกธูปเขาให้มาจุดขอพรที่มานี่ยังไม่ได้มีใครขออนุญาตท่านเจ้าปู่เจ้าที่เจ้าทางขอแต่ฉันกับแต่คนที่เขายกให้นั่นแหละเออ ท่านจุดสามดอกแล้วท่านให้คนอื่นจุดอธิษฐานเอาท่านบอกว่าท่านยังนั่งอยู่
ค่ะ
ท่านยังนั่งอยู่ตรงนี้ใช่ไหม
นะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวใจเย็น
คนละสาม
ต้องจุดบอกครับท่านมาท่านมาเอาแต่ไฟส่องนี่ คนโบราณนี่ เขาไม่ได้ไม่ได้ใช้ไฟฟ้าเนาะเขาใช้ตะเกียงใช้กระบอก
คนละสามใช่ไหมคะ
อธิษฐานเอาโชคลาภ เออเราจะประขออยู่บางครั้งบางทีมันอาจจะเคลื่อนไปตัวอื่นเนาะเขาอาจจะปิดบังเรา ตัวนี้ฉันว่าฉันซื้อตัวนี้แหละไปถึงแต่พอขึ้นรถขับรถไปเข้าเกียร์เข้าเกียร์หนึ่งแล้วยังไม่ถึงเกียร์สองเกียร์สามเลยลืมแล้ว นั่นแหละเขาปิดบัง เราต้องจุดธูปเหมือนจะไปสถานที่ศักดิ์สิทธิ์อะไรก็แล้วแต่เราต้องขออนุญาตท่าน เออขอเออ ขออนุญาตแม้แต่ผมมาผมก็ขอผมผมก็นอบน้อม เคารพ เจ้าที่เจ้าทางเขา นี่แหละคนนี้คนที่เขามีโชคที่เขามา
แล้วคือ จะมาไป
พาผมไปงวด
เอาไปแจกละเอาไปแจกให้กัน
ที่ผ่านมา คนเสื้อดำเพิ่งมาจุดอยู่ฝั่งขวามือท้ายสุดของผมนี่แหละ อยู่ฝั่งโน้นนะเออแต่คนใส่แว่นรูปหล่อนี่ไม่ใช่หรอก
นึกว่าจะถูกวันนี้อาจารย์วันนี้ไม่ถูกอาจารย์
ฮะ
วันนี้ไม่ถูก
แม่กับน้องว่ะ
ถูกถูกถูกเพราะว่าผมพูดเรื่องไอ้ที่ว่าตัวงวดเมื่อกี้ เออผมได้มาเก้าสามกับไอ้ สามสี่สาม แต่ว่าจุดธูปตอนจุดธูปนั้นท่านมองเห็นหมดเลยตัว
โมโม
คุณแชร์นะครับท่านผู้ชมนะครับ
คนอ่าที่ก็จุดธูปสามดอก
จะมีตัวเลข
ผมจำ
พอต้นโพนี่เป็น
ดูเด้อดูกันไป
ที่มาของพระพุทธศาสนาเลยนะครับกล่าวไว้ไม่ผิดนะครับ
อะไรแชร์ครับที่เกิด
เป็นที่มาที่ไปของพระพุทธศาสนา
การมองเห็นนะครับ ที่เขามาน้ำหลังนะครับ
ท่านตรัสรู้ใต้ต้นโพนี่ก็ต้นโพนะครับ ต้นโพเงินล้านนะครับ
สาธุสาธุ
สาธุสาธุ
สาธุสาธุขอให้รางวัล
ไหนครับ คนละดอกคนละสามดอกครับอาจารย์
เลขเข้าสามตัวสองตัวรางวัลที่หนึ่ง
คนละสามเลยกันเลย
ครับ
เด้อนะครับ
แล้ว
สามดอกอะไร
ผม
ภูมิเพิ่นจะเปิดให้อาจารย์สิวงกลมให้เนาะค่ะ
คิดสิ่งใดก็ขอให้ได้สิ่งนั้นเนาะ นะครับเจ้าพ่อต้นโพเงินล้านนะครับท่านผู้ชมเนาะ
คือ คือคืออย่างนี้เลย เดี๋ยว อธิษฐานเอาคือว่าการเดินทางด้วยรถหรือว่าจะเดินทางด้วยเท้าเปล่าก็ช่างแต่เรามาสถานที่ศักดิ์สิทธิ์บางครั้งเรากลับไปก็ลืมบอกท่านเหมือนเรามาจากกรุงเทพใหม่ๆลืมบอกพ่อแม่เนาะเพื่อนโทรมาเว้ยโลเข้ามาเอาหอดที่แยกไฟแดงหรือสามแยกไฟแดงนั่นแหละ ก็เหมือนกันเรามาบ้านของท่านนี่ ไม่ใช่บ้านอาจารย์แซมพ่ออาจารย์แซมหรอกมันคนละส่วนคือนี่บ้านของคนที่เขาละโลก ละสังขารเหมือนกับคนเราเรายืมร่างกายเขามาใช้จะรอเราแค่ไหนเราก็ต้องไปตามกาลเวลาเขายืมเอามาใช้ เนาะ เออบางครั้งบางทีมันก็ อธิบายไปมันก็บางทีมันก็ขยายไปหน่อยหนึ่งเนาะก็ไม่เป็นไร ล้วนแต่มันเป็นคนใจดีใจพระใจบุญ
สาธุสาธุ
อืมได้ไปแล้วก็สร้างบุญสร้างกุศล
โอเคกดไลค์กดแชร์นะครับสาธุ
เออมันเป็นมงคล
ใครที่มาใหม่ก็
เขาบอกว่า
ไม่แน่ใจได้เห็นตัวเลขหรือยังเนาะ
คนเราเนี่ย
เอฟ ซี
เราเกิดมานี่ถ้าเป็นคนตนีขี้เหนียวเกิดไปชาติหน้าชาติใดเราก็จะอดจะอยากไปยืนมองเขาอยู่ทำไมไม่ให้เรากินบ้างเราเป็นเศรษฐีเราไม่ทำบุญ
ตัวเลขตัวเลขเอฟ ซี ส่งให้หน่อย
ก็ใช้บุญเก่าไปบุญใหม่ก็จะมาได้ไงมาถึงก็ถอยออกเลย
อ่ะจานวงให้หน่อยจาน
จะมานี่แหละ
จานวงให้หน่อยครับโจวงตัวไหนเนาะจานวงให้หน่อยเลย
จะมา เนี่ยงวดงวดงวดเมื่อกี้
ครับ
ก็เอามาเอามาตัวนี้แหละ
ครับ
ก็มาสี่สอง อืม
ครับ
ไอ้งวด เพราะเขาให้สามห้า ไอ้สี่ห้า ไอ้สี่สี่สามสามสี่ ทำไมไม่เอาเขาบอกเออ ไอ้คนไปจุดธูปเขาก็บอกอาจารย์เขาก็จิ้มลงอย่างนี้แหละ เนี่ยครบหรือยัง รู้อย่างเนาะ อืมเพราะว่าช่วงท่านเข้าอย่างนี้ท่านจะมาส่องถ่ายรูปอย่างนั้นอย่างนี้ก็ไม่เป็นไรแต่ถ้าท่านบอกว่า คนไหนดวงไม่ดีคนนั้นดวงตกมาดูได้มือนี่เอายื่นมานี่ทักได้เลยข้อมือนี้ไม่เหมือนคนอื่นเขาตามที่ท่านไปหลายๆที่จังหวัดนี่เราดูมันเป็นสี่สี่ สี่ข้อ แต่ว่าบางครั้งบางทีท่านมายังไงไปยังไงนี่ สามารถไม่ต้องบอกรายละเอียดไม่ต้องไปถามอาจารย์แซมอาจารย์แซมไม่ได้แนะนำผม เพราะผมก็มีประสบการณ์ของผมมาต่างหากแต่ก็ไม่ได้ไปอ้างสรรพคุณอย่างนั้นนี้เราก็มาแบบปกติทั่วไป ขอให้มีโชคมีชัยกันทุกคน จะมีมากมีน้อยมันแล้วแต่ดวงเราเนาะ ดวงเรามาหลายคนเป็นร้อยคนแต่ไม่ดวงไม่ได้ขึ้นเท่ากันนะ <laughs> บางคนก็ซื้อน้อยบางคนก็ซื้อมากเนาะ
ครับอาจารย์
เออ ต้องมียิ้มมีหัวบ้างอย่าไปเครียด
จุดหมดแล้วอาจารย์ ได้จุดครบทุกคนนะครับ
เน้นให้ตัวใดเนาะเน้นให้ตัวใดเนาะครับอาจารย์
เน้นตัวไหนเนาะอาจารย์เน้นหน่อยครับ
ครบแล้วเนาะ
เนาะ
ครับจุดหมดแล้วจ้าครับ
หมดแล้วเนาะ
ครบแล้วครับ
ผม
เออครบหรือยัง
ขอเน้นๆนะครับขอเน้นๆนะเนาะ
อืม
เน้นตัวเลขให้นะครับ
ขอโทษด้วย
อืม หยิบออกมารอบสองก็เก้าดอกเหมือนกันเนาะ
คนถูกอ๋อ
เออนี่
เก้าดอก
เออ หยิบรอบแรกก็เก้าแต่ตอนเอามาทำพิธีก่อนจะขออนุญาตท่านเนี้ยเออท่านเนี้ย ไม่รู้ท่านไหนไม่รู้แหละแต่จับตรงนี้ก็ถือว่าเออท่านนี้ละ ท่านยังหวงชื่อท่านอยู่ท่านไม่บอก แต่ท่านมาก่อนท่านมาอยู่ก่อนท่านมา ถ่ายลงถ่ายรูปท่านมารู้จักก่อนก็ถือว่า ผมมาทีหลังก็ถือว่าเป็นหมอน้องใหม่ ยังไม่คุ้นหน้าคุ้นตา เขาก็ยังถามว่าไอ้เตี้ยตัวเล็กๆหน้าเหี่ยวๆนี่ความสูงก็ไม่ได้ถ้าไปเกณฑ์ทหารเขาบอกว่าไปอยู่ก้นกุฏิ เออไม่เป็นไรแต่เขาบอกว่าชอบนิสัยว่าเป็นคนร่าเริงเป็นคนไม่เครียด ไม่ซีเรียสอืม แต่อ้าว ไอตัวเก้าทำไมไม่หมดนะ นะ ทำไมมามามาอยู่แปดอ่ะมันติดแปดแล้วจิ้มไปใหม่สิ เนี่ย เดี๋ยวจะหาว่าโกหกเนาะเนี่ยไอ้ดอกนี้ทำไม เนี่ยติดแค่แปด หรือจะเอาแปดเข้าเอาเก้าออกหรือไงอ่ะขออนุญาตเด้อ
ติดแค่แปดเหลือหนึ่ง มันจะเป็นหนึ่งแปดแปดหนึ่งที่ครับ
อืม เอาจุดใหม่อีกรอบเนาะ ถือว่าจุดรอบที่สองธูปเก้าดอกเนาะ เออ บางคนก็โอ้ย เจ้าเว้ามาไปได้คอยเขียนไว้เมิดบัดไปหอดเงินเอาไว้ข้างล่างบ่ได้ขึ้นเงินซ้ำ <laughs> เออ สาธุสาธุคุณบิดามารดาคุณครูบาอาจารย์บารมีของหลวงพ่อเจ้าที่เจ้าทางแม่นางธรณีณสถานที่พุทธสะสุวรรณังวาชะระตังวามณีวาพิชังวาอสังวาปะทังวาเอหิเอหิอาคัตเถยะอิติมีมานะมามิหังอิติมีมามหาลาภายติพุทธสะสุวรรณังวาชะระตังวามณีวาพิชังวาอสังวาปะทังวาเอหิเอหิอาคัตเถยะอิติมีมานะมามิหังอิติมีมามหาลาภายติพุทธสะสุวรรณังวาชะระตังวามณีวาพิชังวาอสังวาปะทังวาเอหิเอหิอาคัตเถยะอิติมีมานะมามิหังพุทธังโหมธัมมังโหมสังฆังครอมอันตรายาวินาสติพุทธังโหมธัมมังโหมสังฆังครอมอันตรายาวินาสติพุทธังโหมธัมมังโหมสังฆังครอมอันตรายาวินาสตินะมามิมามหาลาภาติพุทธสะสุวรรณังวาชะระตังวามณีวาปิชังวาอัตถังวาปะทังวาเอหิเอหิอาคัตเถยะอิติมีมานะมามิหังพุทธังโหมธัมมังโหมสังฆังครอมอันตรายาวินาสติสาธุสาธุอนุโมทามิอาแม่เอ้ยโมปีนาแม่เอ้ยโมปีนาแม่เอ้ยโมปีนาปลึงปลึงปลึงแววบาดแช่บาดเบ้อบาดแช่บาดโอ้ยบาดเบ้อเออเนื้อบาดขาโอ้ยบาดขาโอ้ยเออโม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  อืม เวียกลายเพลิงอุ้ย อืม อย่าคลายเพลิงอุ้ย อืม นะมามิมามหาลาภายติพุทธสะสุวรรณังวาชรตังวามณีวาภิชังวาอัตถังวาปะทังวาเอหิเอหิอาคัตเชยะอิติมีมานะมามิหัง พุทธังปสิทธิเมธัมมังปสิทธิเมสังฆังปสิทธิเมทิเมพุทธังรัตนานังธัมมังรัตนังพุทธังปสิทธิเมธัมมังปสิทธิเมสังฆังปสิทธิเมทิเมนะเมตาโมกุณาภุปานีทะยิดียะอินดูสารพัดสัตตูวินาสันตุอิติปิโสภควาเห็นหน้าวาจาเอ็นดูด้วยนะโมพุทธายะนะมะพะทะยะพะตะสะอิติสุกโตหังพุทโธนะโมพุทธายะ นะมามีมามหาลาภาจิพุทธาสะสุวรรณังวาชะระตังวามณีวาปีชังวาอัตถังวาปะทังวาเอหิเอหิอาคัตเทยะอิติมีมานะมามิหัง นะมามิ มีมามหาลาภาอิติพุทธสะสุวรรณังวาชะระตังวามณีวาปิชังวาอัตถังวาปะทังวาเอหิเอหิอาคัตเทยะ
สองห้า สองห้า
สองห้าสองห้า
อิติมีมานะมามิหัง
สองห้านะครับ
พุทธังโหมธัม
เน้นสองห้า
เน้นสองห้านะครับ
มังโหมสังฆังล้อมอันตรายาวินาสติพุทธัง
เน้นสองห้านะครับ
สองห้าเด
โหมธัมมังโหมสัง้ฆังล้อม
อนะครับ
เน้นสองห้าเอฟ
อันตรายาวินาสติสาธุสาธุอนุโมทามิ
ซี นะครับสองห้า สองห้า
คุณบิดามารดาคุณครูบาอาจารย์ลูกขอขมาขอคารวะขอพุทธบูชาธรรมบูชา
เน้นสองห้าเนาะเขียนให้แล้วนะครับคุณผู้ชม
คุณบิดามารดาคุณครูบาอาจารย์ลูกหลานขอพึ่งเนื้อนา
สองห้านะครับ